ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เรเน่เปรียบอามัดพริ้วเหมือนขนดก เรเน่มิลเลนสตีน อดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน เปรียบเทียบอามัดเดียโลว่ามีความละม้ายคล้ายกับไรอันกิกส์ตำนานปีกพ่อมดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อามัดโชว์ฟอร์มโดดเด่นเมื่อเป็นคนเรียกจุดโทษให้บรูโน่แฟร์นันยิงตีเสมอ จากนั้นทำประตูชัยให้ปีศาจแดงพลิกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง ผลงานในเกมดังกล่าวทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับคำชมอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับมิลเลนสตีนซึ่งเปรียบเทียบกับตำนานอย่างกิกส์เลยทีเดียว อามัดเดียโลอาจเป็นซูเปอร์สตาร์ของรูเบน อโมริมในระยะยาว ผมประทับใจเขามากจนถึงตอนนี้ และผมแน่ใจว่าเขาสร้างความประทับใจให้ผู้จัดการทีมในตำแหน่งวิงแบ็กเช่นกัน มิลเลนสตีนกล่าวกับ โอ แอล บี จี เขารวดเร็วคาดเดาไม่ได้และกล้าหาญเขาทั้งยิงประตูและสร้างสรรค์เกมได้เก่ง และสามารถสร้าง Impact ในระยะยาวได้อย่างแน่นอน ผมเห็นด้วยกับการเปรียบเทียบกับไรอันกิกส์นะ วิธีที่เขารับบอลและวิ่งไปกับบอล ผมเห็นได้จากความสมดุลของพวกเขา การปรับตัวเข้ากับบทบาทวิงแบ็กก็น่าประทับใจไม่น้อย แต่เราต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน เมื่อต้องเล่นเกมรับกับคู่แข่งที่มีเกมรุกที่ดีกว่า อันโตนี่เล่นในตำแหน่งเดียวกันแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำหน้าที่นั้นได้ เขาคงไม่มีวินัยพอ ผิดกับอามัดที่ทำได้ดีเลยทีเดียว ดาโลลั่นผีไม่มีที่ว่างสำหรับแข้งอ่อนแอ ดิโก้ดาโลออกโรงยกย่องจิตใจของเหล่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง รูเบน อโมริมตัดสินใจเด็ดขาดในการหั่นชื่อทั้งมาคัส แรชฟอร์ดและอาเลโดการ์นาโชออกจากทีมในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดาโลชื่นชมคาแรคเตอร์ของปีศาจแดงแม้เป็นฝ่ายตามหลังจนถึงนาทีที่ แปดสิบแปด แต่สุดท้ายก็พลิกเอาชนะได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งทำให้แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคว้าชัยได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด ข้อความนั้นชัดเจนตั้งแต่แรกกับอโมริม หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องทำงานหนักและพร้อมที่จะลำบาก ดาโลกล่าว หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้คุณต้องลำบาก และหากคุณพร้อมที่จะทำเช่นนั้น เราก็จะเป็นทีมที่ดี แต่หากไม่พร้อมก็ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับคุณอีกต่อไป สองสาม ปีที่ผ่านมาเราเจอเกมที่บ้าระห่ำแบบนี้มาหลายครั้ง เราสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย และผมคิดว่านั่นคือ ดี เอ็น เอ ของสโมสรแห่งนี้ ดาโลกล่าวเสริม เราแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์และแม้ว่าเราจะตามหลัง เราก็ยังใจเย็น ซึ่งผมคิดว่านี่คือความก้าวหน้าจาก สองสาม ปีที่ผ่านมา ตอนเราตามหลังเราอาจจะเสียสติไปบ้างแต่เราแสดงให้เห็นถึง character และผมชอบวิธีการตอบสนองของเราจริงๆแม้กระทั่งหลังจากประตูแรกคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไหลเข้ามาระหว่างเราและมันก็ดีจริงๆและต้องยกความดีความชอบให้กับผู้เล่นสำรองที่ลงมาด้วยเพราะผมคิดว่าพวกเขามอบ energy แก่เรา แม็กควายเฟิร์มถกต่อสัญญาผีคืบหน้าเชิงบวกแฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเขากำลังเจรจาเรื่องการขยายสัญญากับสโมสรเป็นไปในทิศทางที่ดีเซนเตอร์วัย สามสิบเอ็ด ปีจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยยูไนเต็ดมีออปชั่นขยายต่อไปอีก สิบสอง เดือน ดาวเตะทีมชาติอังกฤษยืนยันเรื่องการเจรจาสัญญาใหม่ของตัวเองหลังเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา ฟังนะผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยแม็กควายเผยผมยังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีแล้วพวกเขาก็ยังถือออปชั่นขยายต่อไปอีกปี แต่ถูกแล้วแหละตอนนี้สัญญาทุกอย่างบ่งชี้ไปในทิศทางที่ดีและผมกำลังมีการพูดคุยที่เป็นไปได้ด้วยดีมากๆ รูเบน อาโมริมทึ่งแข้งผีพลิกนรกบุกจมเรือใบ อาโมริมยอมรับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ผีแดงตกเป็นรองก่อนจะยิงสองเม็ดรวดในสองนาทีสุดท้ายพลิกสยบเรือใบสีฟ้าได้ถึงรังโดยมีอามาเดียโลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้ายกาจแต่ระบุว่าทีมสมควรได้สามแต้มมันเหลือเชื่อมากผมคิดว่าเราสมควรชนะมันเป็นเกมที่ยากแต่เรามั่นใจจนถึงท้ายเกมเราจัดการทำประตูได้เราต้องการชนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราและแฟนของเราอโมริมเอ่ยกับ บี บี ซี เรายังอยู่ในเกมจนถึง เก้าสิบ นาทีและมันเป็นเรื่องที่ดีเราคุยกันถึงเกมกับอาร์เซนอลเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกแต่นักเตะไม่มีความเชื่อมั่นว่าเราจะชนะวันนี้มันแตกต่างไปผมมั่นใจเช่นกันจากนั้นเราก็มีเฟอร์กี้ไทม์และเราร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสิ่งที่เหลือเชื่อได้มันเป็นวันที่ดีของเรา แฟนบอลต้องการสิ่งนี้เช่นเดียวกับเราคุณสามารถเห็นการฉลองของพวกเขาได้มันวิเศษมากแต่เราจำเป็นต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่องสโมสรอย่างเราต้องการชนะเกมแบบนี้ผมเข้าใจความสุขของแฟนบอลแต่เราต้องเล่นให้ดีอย่างต่อเนื่องเราชนะซิตี้ด้วยฟอร์มที่ดีเราจำเป็นต้องปรับปรุงอีกหลายเรื่องแต่วันนี้นักเตะสมควรชนะพวกเขาพยายามจนนาทีสุดท้ายและมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราต่อฟอร์มของอามัดอโมริมเอ่ยว่าเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเขาเจียมตัวเราต้องระมัดระวังเขาเพราะบางทีสโมสรอย่างเราใช้นักเตะหนุ่มในตำแหน่งพิเศษต้องปล่อยให้อามัดสงบเสงี่ยม นัดล่าสุดติดด้วย ห้า เกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูตีเสมอช้าสุดก่อนแซงชนะ ในยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพลักษณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการเป็นทีมตายยากที่มักจะพลิกสถานการณ์ได้อยู่เสมอ ต่อให้จะเป็นฝ่ายตามหลังจนถึงช่วงท้ายเกมก็ตาม แม้ว่าที่ผ่านมาออร่าแบบนั้นจะลดลงไปเยอะพอตัว แต่ว่ามันก็ยังมีบางนัดที่แมนยูไนเต็ดโชว์การคัมแบ็กที่น่าทึ่งได้ ซึ่งเกมล่าสุดที่แซงชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งในนั้นและวันนี้เราจะมาย้อนดูกันว่าเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูไนเต็ดตีเสมอในนาทีท้ายๆมากที่สุดก่อนจะแซงชนะได้ห้าอันดับแรกนั้น มันมีเกมไหนกันบ้าง โดยแน่นอนว่าเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ห้า ชนะมิดเดิลสโบร สองต่อหนึ่ง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบหก ตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบห้า เกมนั้นมิดเดิลสโบรของไอตอการันกาทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นทั่วโอลด์แทฟฟอร์ดต้องเงียบกริบในนาทีที่ หกสิบเจ็ด หลังพวกเขาขึ้นนำก่อนจากการยิงของแกนลิดบิเตอร์ ซึ่งสกอร์ก็นิ่งอยู่แบบนั้นอยู่พักหนึ่ง จนทีมเยือนดูมีโอกาสได้สามแต้มกลับบ้าน อย่างไรก็ตามในนาทีที่ แปดสิบห้า แมนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ก็มาได้ประตูตีเสมอจากการยิงของอองโตนี่ มาร์กซิยาว และเพียงแค่ราวหนึ่งนาทีต่อจากนั้น ปอป็อกบาก็มาทำประตูชัยให้กับเจ้าบ้านได้ สี่ ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ สองต่อหนึ่ง สิบ เมษายน หนึ่งเก้าเก้าสาม ตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบหก จอห์นเชอริแดนส่งให้เวนส์เดย์บุกมานำแมนเต็ดไปก่อนในนาทีที่ หกสิบห้า แต่ว่าสตีฟบูธก็โชว์ทีเด็ดการเล่นลูกกลางอากาศด้วยการกระโดดโขกตีเสมอให้กับทีมได้ในนาทีที่ แปดสิบหก และในช่วงทดเวลานาทีที่ หก บูสก็มาโหม่งทำประตูชัยให้กับทีมได้อีก ซึ่งนั่นเป็นชัยชนะที่ล้ำค่ามากๆ เพราะมันช่วยให้พวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปเชยชมในบั้นปลาย สาม ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อสอง สอง กันยายน สองพันสิบสอง ตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เกมนั้นริกกี้แรมเบิร์ตทำประตูให้เซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบหก และถึงแม้โรบินฟานเปอร์ซี่จะตีเสมอให้แมนเต็ดได้ในนาทีที่ ยี่สิบสาม แต่ว่ามอร์แกนชไนเดลินก็ทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นได้เฮลั่นเซนต์แมรี่อีกครั้งในนาทีที่ ห้าสิบห้า ถึงกระนั้นฟานเปอร์ซี่ก็สวมบทฮีโร่ให้กับทีมด้วยการทำประตูตีเสมอได้ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก่อนที่เขาจะทำประตูชัยให้กับทีมได้ในช่วงทดเวลานาทีที่ สอง ทำให้เท่ากับว่าเกมนั้นเจ้าตัวถึงขั้นทำแฮตทริกได้ โดยมันถือเป็นแฮตทริกแรกของฟานเปอร์ซี่กับแมนยูไนเต็ดด้วย สอง ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อหนึ่ง สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ตีเสมอได้นาทีที่ แปดสิบแปด ใช่แล้วผลการแข่งขันจากแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นัดล่าสุดได้ครองอันดับสองในชาร์ตนี้ หลังจากประตูที่ช่วยทำให้แมนเต็ดกลับมาได้นั้นมาจากลูกโทษของบรูโน่แฟร์นันด์ในนาทีที่ แปดสิบแปด ก่อนที่อามาเดียโลจะทำประตูชัยได้ในนาทีที่ เก้าสิบ หนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ตีเสมอได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม แม้ว่าเกมนั้นจะเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นฝ่ายที่ขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบหก จากมาติอาร์ตเยนเซ่น และถึงแม้เจ้าถิ่นจะพยายามเปิดเกมรุกใส่เต็มที่ แต่จนแล้วจนรอดก็ทำประตูไม่ได้สักที อย่างไรก็ตามทีมของเอริกเทนฮากก็มาได้ประตูตีเสมอจากการยิงของตัวสำรองอย่างสกอตแม็กโทมิเนในช่วงทดเวลานาทีที่สามไม่เพียงแค่นั้นในช่วงทดเวลานาทีที่ เจ็ด แม็กโทมิเนยังทำประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งลูก จนทำให้แมนเต็ดชนะในแบบที่ทำให้ทีมเยือนใจสลายสุดๆ ยังลองทีมไม่ค่อยมีมาตรฐาน เจ็ดนัดแมนยูในมืออโมริม ขอขอบคุณบทความจากบอบู ความเห็นของผมหลังจากรูเบนอโมริมคุมทีมปีศาจแดงแมนยูไปแล้ว เจ็ด นัด หนึ่ง ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมากนักว่าเป็นแบบไหน เช่นเน้นการครองบอลบุก หรือเน้นผลการแข่งขัน โดยยังคงทดลองทีมไปเรื่อยๆ และปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เฉพาะหน้าในแต่ละนัด นอกจากนี้ก็ยังไม่ค่อยมีมาตรฐานสักเท่าไหร่แต่เข้าใจได้และพร้อมจะอดทน สอง ผมชอบแฮร์รี่แม็กควายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางในระบบหลังสามมากกว่ามัตไทเดลิกนะครับ เพราะเขาสามารถบัญชาเกมรับรวมถึงแสดงความเป็นผู้นำได้ดีกว่ากองหลังชาวดัตช์ สาม เห็นด้วยกับการตัดมาคัสแรชฟอร์ดและอาเลฮานโดการ์นาโชออกจากทีมในเกมล่าสุด ในเมื่อไม่อยากเล่น ในเมื่อเล่นไม่เป็นทีม มึงก็ไม่ต้องเล่น เด็ดขาดดี สี่ คุณภาพผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบันยังไม่สูงพอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับลิเวอร์พูล ว่าแล้วคงต้องเปลี่ยนอีกหลายตำแหน่งทั้งในแผนกกองหลังกองกลางและกองหน้า ห้า ยังหาทีมที่เหมาะสมและลงตัวที่สุดไม่เจอ เพราะยังคงอยู่ในช่วงทดลองผู้เล่น พลางปรับทีมไปตามสถานการณ์ แต่ก็พอจะเห็นภาพหลางๆบ้างแล้ว หลังสามแม็กควายน่าจะเป็นตัวกลางขนาบข้างด้วยลิสโดมาร์ติเนซกับมัตไทเดลิกหรือเลนี่โยโรตามฟอร์มการเล่น วิงแบ็กสองข้างนุแซมมาซาวีทางขวา ขณะที่ทางซ้ายควรหาคนใหม่มาเสริม ตอนนี้ก็ทนทนใช้ดิโก้ดาโลไปก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าตรงกลางมาเรโออูการ์เต้คือตัวหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนอีกคนตอนนี้ค็อบบี้ ไมนูดูดีที่สุด มิดฟิลด์ตัวรุกอามาเดียโลเหมาะกับตำแหน่งนี้มากกว่าวิงแบ็กขวานะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกอามัดเดียโลเหมาะกับตำแหน่งนี้มากกว่าวิงแบ็กขวานะครับ นักเตะตัวจี๊ดยิ่งกว่าหมัดหมาผู้นี้ควรอยู่ใกล้ประตูให้มากที่สุด และเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ ตำแหน่งเดียวกันอีกคนในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครดีกว่าบรูโน่แฟร์นันด์ที่อายุเริ่มมากและใช้พลังงานไปอย่างหนักหน่วง จึงควรมองหาตัวใหม่มาเตรียมเอาไว้ด้วย ส่วนหน้าเป้าก็ควรซื้อดาวยิงระดับตีนพระกาฬมาเลย เพราะราสมุสฮอยลุนยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ